ลีลาวดี ลีลาวดี อันนี้กำลังออกช่อ อันนี้ก็จะมีกลิ่นหอม พันธุ์โบราณ อันนี้จะเป็นพันธุ์โบราณ กลิ่นหอม รก อยู่ในดง ลีลาวดีในดง ลีลาวดีอยู่ในดง โอ้ ติดไฟแล้วละบ้าน อยู่ในดง ในป่าในเขา อุ๊ย ถือมือซ้ายไม่ถนัด สาวแลรอพระอีกแล้ว สาวแลมานอนรอพระ เดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อน รอไป รอเป่าส่งเสียงด้วยนะ ไปแล้ว ไปไหนล่ะ กลับไปตาม แล้ว อากาศยามเช้า บ้านแดงยังไม่เสร็จ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง อากาศเช้าเช้า เช้าก็จะ <coughs> เดินรับอากาศเก็บยอดกระถินให้ตาเปียก ยอดกระถิน อันนี้พันหนึ่ง ตัวนู้นพันหนึ่ง สองพัน สองสี ยอดก้านยาว อุ้ย อะไรเนาะ เอา ขยายไม่ได้ ไม่สามารถขยายได้ ทำไมล่ะ ขยายไม่ได้ มาแล้ว สาวแล สาวแลมาแล้ว เอา ภาพของเราก็เป็นอะไร หมาอยู่ข้างหลังนี่ หมาไม่มีแฟลชวันนี้ ตรงนี้มันเป็นอะไร เนี่ย ไปกดตรงนี้มันเป็นอะไร ไปแล้ว หาตาเปียกแล้ว จะไปดูยอดกระถินตรงนู้น ดูยอดกระถินตรงนู้นดีกว่า โน้มยอดกระถิน ยอดกระถินเพียบหมด เก็บไม่ได้ โน้มไม่ได้ ลงไปไม่ได้นะ ยอดอ่อนๆ อยู่ไกล แล้วก็เก็บใกล้ๆ ทางนี่แหละ เก็บยอดกระถินก่อน คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า